ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับเรามีปล่อยข่าวไปกันไปบ้างแล้วนะครับเราจะไม่ spoil กันไปมากกว่านี้จริงๆข้างหลังเนี่ยเรารู้อะไรมาเยอะแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าความมันที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอะไรยังไงเราพอจะรู้มาบ้างแล้ว แต่ว่ายังมีบางอย่างที่ยังไม่ final มาเราจะยังไม่เปิด
น้อง
ไปแต่
ไปไล่ก่อนมอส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 
ครับพี่
โคตรสุดเลยเว้ยโคตรสุดเลยเว้ย
ดีใจมากครับพี่รอบนี้แบบได้แชมป์แล้วแบบจะร้องไห้ของจริงพี่เหมือนรอบก่อนๆแล้วก็แบบ รอบที่แล้วก็คือแบบออกไประหว่างคันกลางคันนะพี่แบบทิ้งน้องๆไปแล้วเนี่ยทิ้งไพทิ้งไคโดอะไรพวกนี้ไป แล้วก็เนี่ยมารอบนี้พี่เอาแชมป์มาให้น้องๆแล้วพี่กลับมา สานต่อแชมป์ให้
แก่ดอ
ไอ้เหี้ยที่คุยกับหญิงไม่เห็นแบบตะกุกตะกักเลยวะไอ้สัส
เอาไพ่ว่าไปไม่เพิ่งแชมป์มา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 
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ๊อบลีครับผม
ไม่ยอมแพ้ไอ้เหี้ยต่อให้โดนนำขนาดเนี้ย แล้วคนดูทุกคนแล้วก็พี่ๆที่ให้กำลังใจแล้ว ไอ้เหี้ยกูปากกันทวงสองแชมป์เว้ย
เอาไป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 
ก็ขอบคุณพี่โบ๊ทเลี้ยงทุกคนพี่ที่แบบให้โอกาสผมดูไว้ด้วยที่แบบต้อนรับด้วย แต่แบบตอนแรกผมก็ตกป๋องทุกอย่าง ก็แบบว่ามีคนแบบกระด่าผมเยอะอยู่ว่าทำให้รู้ว่าเฮียกูเล่นปากหลามไม่เป็นแต่กูที่หนึ่งปากหลามมุด
เดือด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 
ทิศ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 ว่าไปเปิดคนหนึ่งเปิดคนหนึ่งทิศว่าไป
เมื่อครั้งนี้ผม ตอนแรกผมจะไม่แข่งแล้ว แต่ว่าซีซั่นที่แล้วผมก็ออกกลางคันเหมือนกับมอแล้วมันแบบ ผมเหมือนผมทิ้ง ไอ้โชคอย่างเงี้ย ไอ้ยงไอ้ภัย แล้วพอได้แชมป์ครั้งนี้มันรู้สึกดีมาก
อ่า
แล้วก็ก่อนแข่งทิศเป็นหวัดมา2-3 วันแล้วพี่ไข้ขึ้นด้วยตัว
ๆ ตอนนี้ผมยังป่วยอยู่
เออมันป่วยด้วยพี่อาทิตย์อะ
แน่ต่อด้วยโรคภัยเหรอ ต่อให้ด้วยโรคภัยเลยเหรอ
ใครขายนมมาหนม
อ่ะนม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 เสร็จแล้วก็ทิศไอ้นมเสร็จแล้วก็ดิฟเออนมก่อน
ก็ขอบคุณพี่ทุกคนที่ไว้ใจเอาผมเข้ามาในทีมครับ แล้วผมก็แบบไม่ได้มีผลงานอะไรก็เอาผมเข้ามาก็ขอบคุณครับที่ไว้ใจ
เออ
ไอ้ยมึงนมนมพ่อดูอยู่ไหมพ่อดูอยู่ป่ะพ่อดูอยู่ป่ะ พ่อดูได้ไหมที่เราแข่งกันได้ดูไหม
ที่เดินเข้ามาเลย
ดีแล้ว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 อ่ะน้องดิฟคนท้ายดิฟว่าไป
ชูยาไงพี่ชูยายังไม่ได้นี่
เออชูยาชูชูชูก่อนชูก่อนชูก่อนชู
ผมพูดไม่ออกจริงๆพี่ผมเต็มที่แบบผม ให้กำลังใจทีมแบบจนผมที่ผมดาวตั้งแต่เกมแรกแล้ว แต่ผมก็พยายามแบบไม่อยากให้มูดทีมมันเสียผมภูมิใจจริงๆนะแบบที่เรามาถึงขนาดนี้ได้มัน เป็นสิ่งที่แบบภูมิใจจริงที่จากทีมแบบไม่มีอะไรเลยจากแพ้เขามาก่อน ถึงตอนนี้มัน มีความสุขจริงพี่เราแบบเราพยายามมาตลอดอะ ที่เราจะมาถึงขนาดนี้พี่ ไม่รู้จะพูดคำไหนออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยชูยาพูดโคตรดี
จัดไปดิฟก็ท้ายไปดิฟว่าไป
ก็ผมก็ขอบคุณคนดูแล้วก็พี่ๆทุกคนที่คอยเชียร์ครับ แล้วก็ ถ้าไม่มีเพื่อนๆผมก็ผมคงไม่มีแบบ ไม่มีแชมป์มันเนี่ยผมรักทีมนี้มากเลยพี่ ทุกคนแบบเต็มที่กันสุดๆขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ไอ้สัตว์ฟังกูนะไอ้เหี้ยกูอะปืนสองแชมป์กูกับทิศอะไอ้เหี้ยแม่นสุดในลีกไอ้สัตว์
ฟังไปฟังมาทีมที่ได้ฝากเลี้ยงทีมได้
โดนไปเยอะ
มันทีมเราโดนเยอะพี่โดนแบบโดนแบบตบประนามเยอะใช่พี่แบบ
รู้ใช่ครับรู้อยู่
พี่รู้แบบว่าผมโดนแบบ inbox มาด่าแบบยับมากเลยนะพี่แบบแม่งแบบโคตรดีใจอ่ะคือแบบ fuck the hater แบบบาโก้อ่ะไอ้เหี้ยสัตว์เว้ย
เฮ้ยพี่ว่าสุดท้ายแล้วพี่ว่าระหว่างนี้พี่ว่าคลิปนี้มันต้องออกไปในสื่ออยู่แล้วฉะนั้นพี่ว่าอย่างน้อยก็ต้องพูดถึง DK แล้วกันเนาะผมว่าแฟนๆหลายๆคนในไม่ว่าจะแฟนดูไว้แฟน DK แฟนทีมไหนก็ตามผมเป็นตัวแทนแล้วกันเนาะเพราะว่าผมคิดว่าคลิปนี้มันต้องถูกตัดต่อไปอย่างแน่นอนว่าจะบน TikTok หรืออะไรก็ตามนะครับฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าต้องขอบคุณทีม DK ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเขาก็ไม่เก่งเขาก็เก่งนะต้องบอกก่อนว่ามันอย่างที่เห็นว่ามันวัดกันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่าผมว่าใครที่เป็นแฟนๆ DK นะครับก็ตามเชียร์กันต่อไปนะครับแล้วก็ใครเป็นแฟนๆดูไว้ก็ตามเชียร์กันต่อไปผมอย่างที่บอกว่านี่มันเป็นแค่ Pro League ช่วงซัมเมอร์เท่านั้นเองเดี๋ยวมันจะมี winter อีกนะครับหรือว่าจะมีรายการอะไรที่เราจะ ผลิตออกมาอีกฉะนั้นอย่างที่บอกว่า ก็ชื่นชม DK นะครับขอบคุณ DK มากๆที่แบบว่าอย่างน้อยมันการว่า ใช้คำผมใช้คำว่าเรื่องเล่าในครั้งนี้แล้วกันนะครับแค่เราทำเราเฉือนชนะเขามาได้ทำได้ดีกว่าแค่นิดเดียวซะด้วยซ้ำนะครับแต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือการแข่งขันมันมีคนแพ้มีคนชนะอยู่แล้วฉันก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าพวกผมหรือน้องๆทุกคนแบบมีกิริยามารยาทระหว่างที่เราดูแข่งหรือว่าระหว่างที่เราเชียร์เนี่ยมันออกไปไม่ดีก็อยากจะเข้าใจด้วยว่ามันเป็นแบบว่าอารมณ์พวกเรากองเชียร์นะตอนนั้นนะครับเราไม่ได้มีเจตนาที่แบบว่าจะด่าหรือจะอะไรนะอันนี้อยากให้เข้าใจนะครับทั้งน้องๆทุกคนในอีสปอร์ตด้วยเช่นกันนะครับประมาณ ด้วย
แล้วผมขอเป็นตัวแทนอีสปอร์ตขอบคุณ
ไปว่าไป
พี่แบงค์พี่โบ๊ทพี่เปรมพี่เฟิร์สด้วยพี่ที่แบบ support พวกผมทุกเรื่องเลยแบบทุกคนในอีสปอร์ตคือถ้าแบบให้มีพวกพี่ support ก็คงแบบอาจจะไม่ได้รวมกันอาจจะไม่ได้อยู่กันแบบครบ 12 หรือ 13 คนตรงนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่ support พวกผมมาเป็นทีมด้วยขอบคุณครับ
ขอดูช็อตทิศหน่อยดิที่บอกช็อตทิศอ่ะ
เออพี่ขอดู replay ได้ไหมขอดู replay ได้ไหม
ช็อตไอดิฟ
ได้ไหมขอดู replay ได้ไหม
ไอ้ร้าน
พี่อยากดู replay อ่ะ
map
ไอ้ที่ไพ่มันไป
map กังหัน map กังหัน
ไปเมค
ไม่ได้
พี่ดิฟยิงให้พี่ดิฟโคตรเวอร์
เออพวกพี่มีคำถามว่าไอ้ไพ่มันเมะไอ้นั่นได้ไงเพราะมันมีปืนอยู่เลยอยากดูดูได้ไหมขอดูได้ไหม
ดูจอ
ขอดู
ดูจอ
ผม
ดูในไหนวะ
ดูไว้พี่
ดูไว้ก็ได้ดูไว้อีสปอร์ตครับพี่
ไม่ถ้าดูไม่ได้ก็ไอ้นี่ก็ได้ไม่เดี๋ยวสุดท้ายมันเป็นส่วนตัวของน้องเว้ยในนั้นน่ะมันมีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ให้มัน
ดูผ่าน stream คนอื่นก็ดูผ่าน stream พี่แบงค์อะไรพวกนี้กันไป
ส่งมาดิ
เออได้
ก็เดี๋ยวผมส่งดิสดูไว้อีสปอร์ตให้พี่แบงค์มีอยู่พี่แบงค์มีแล้วเนี่ยครับพี่แบงค์มีอยู่แล้ว
ใช่พี่
มันคนละเครื่องอะดิคนละเครื่องอะส่งมาไอ้นี่หน่อยดิเออส่งมาให้พี่หน่อย
เดี๋ยวผมส่งให้พี่ใน
เดี๋ยวผมเข้าไปด้วยพี่จะได้ง่ายเลย
พี่เป็นคนละเครื่องเครื่องที่อยู่มันคนละเครื่อง
พี่แบงค์ผมส่งเป็นหนึ่งนะพี่
ไอ้เฟิร์สกูดูช่องมึงนะ
ที่ไปส่งมา
กูเข้ามาละกูเข้ามาละ
พี่ดิ๊กปิดเสียงด้วยนะ
ไปดูช่องไอ้เฟิร์สเปิดช่องไอ้เฟิร์สดู
อ่ะเดี๋ยวกูปิดเสียงให้กูปิดเสียงให้
อันนี้พี่แบงค์
ปิดเสียงคลิปไปเลย
เฮ้ย
ยังครับพี่
ให้เปิดระบอลนะครับพี่
กูพร้อมคนอื่นรอคนอื่น
ย้อนไป10 วิเลย
รอพี่แบงค์ไปนึงรอพี่แบงค์ก่อน
หน้าหีคีย์บอร์ดพังว่ะแป๊บนึงนะ
อ้าวเดี๋ยว
แม่ช็อตทุบโต๊ะคีย์บอร์ดพังเลยหน้าหีกดผิดเลย
ส่งไปให้แล้วพี่แบงค์ใน
เก่งแล้วนะพวกมึงเก่งแล้วแต่เก่งไม่เท่าชุดกูหรอกชุดกูทำไม่ได้แบบนี้
ไม่เอา
กูไร้พ่าย
โอ้
ขออนุญาตตบมือนะ
ไอ้เหี้ยบางกูเป็นโคตรแอกอะ
วิ่งใครโดนแบนอ่ะ
ชุดเรายังกล้าพูดอีกเหรอเพื่อน
อะไรเพื่อนว่อน
ชุดเรายังพูดได้เหรอ
ทำไมเพื่อน
ไอ้หลุด
ทำไมพี่
ปัญหาเยอะเลยนะชุดเราอ่ะ
เยอะกว่าน้องอีกกูบอกให้เยอะกว่าที่มันพูดอีกกูบอกให้
เฮีย
ซีซั่นแรกพอทนซีซั่นสองพอเลยอ่ะ
ไม่น่าเรียกว่าทีมแข่งอ่ะ
พี่ไม่ได้เปิดเสียงพี่ไม่ได้เปิดเสียงพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อมดิฟ
พร้อมพร้อม
กูเห็นเป้ามึงละ
ที่ไหนวะเนี่ย
ว่าแดง
เล่นปืนแบบพี่นุกเลยว่ะ
ปีสุดท้าย
ไหนวะตรงไหนวะ
นี่ไงตรงนี้มันจะยิง
ได้ไงวะด่านเฮียเนี่ย
ในหัว
โอ้ย
เยี่ยใช่ป่ะโดนแล้วป่ะนัดเดียวเลยเหรอไม่นัดเดียวเลยเหรอ
มันโดนได้ไงกูยังไม่เห็นเลย
headshot นะพี่ headshot
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่มันมีให้ปรับช้า
มันเห็นได้ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้โห
เฮียมันเห็นเฮียอะไรวะ
ปลายหัวปลายหัว
เฮีย
ไอโดอ่านด้วย
กูใช้คำว่าคนเป็นแชมป์อ่ะมันก็ใช้คำว่าคนเป็นแชมป์จริงๆ
เอาดี
ได้ไงวะกูขอ replay
ไม่ไอ้นี่มึงรู้ป่ะมีคนหนึ่งที่ทำได้เว้ยสนุกเกอร์
ไอ้เฮียไอ้ชูยะสับโคตรคมเลยเมื่อกี้
อ๋อไม่ได้ชมปืนเลยเหรอ
พ่อมึงอะมันเห็นเฮียอะไรวะน่ะ
กูไม่เห็นเฮียอะไรเลย
แม่ถ้า
ไม่แล้วพี่รู้ได้
headshot อ่ะพี่แบงค์กูบอกเลย
หมวกหลุดอ่ะถ้ามีหมวกก็หมวกหลุดอ่ะ
คือใน
ถ้ามีหมวกก็หมวกกระเด้งอ่ะ
ในมุมผมมันต้องยิงไปก่อนอ่ะมันไม่ทันแล้ว
วัดไปก่อนเลยวัดไปเลย
ยังไงก็ต้องกดยิงแล้วอ่ะไม่งั้นไม่ทันละแล้วมันฟุกโดนไงพี่
เจ๊ฟุกใช้คำว่าฟุกถ่อมตัว
เฮ้ยคนจะแชมป์ผู้เชียร์ก็ได้คนจะแชมป์ก็ดีทุกคน
พูดไปเถอะ
บอกไปเลยบอกไปเลยกูตั้งใจบอกไปเลย
คนจะแชมป์
เว้ยมึงแชมป์ละถูกละ
มึงแชมป์มึงพูดอะไรก็ได้มึงหลับตายิงตอนนี้ใครก็เชื่อ
ใช่
พูดไปเลยไหม
แต่ตอนนี้คอกูแห้งกูเจ็บคอไปหมดแล้ว
ไม่แต่ก็ปกตินะถ้าเป็นพี่แบงก์ก็ยิงแบบนี้นะ
สะบัดขึ้นนะ
สะบัดได้พี่สะบัดสะบัดด้วย
ขึ้น
เข้าเหล็กเพื่อตะโกนลั่น
เป้ง
ฟังนะเว้ยถ้าเป็นมือปืนเฉียงเท้าหนาครับยิงแล้วสะบัดครับแล้วก็แพ้ครับแมตช์
เฮ้ยไอ้อ้วนพี่ไอ้อ้วนเป็นจี้พี่นะอันเนี้ย
อ้วน
อันนี้คือมันอันนี้มันตรงหาพี่เลยนะอันเนี้ย
คืออะไรคืออะไร
คำถามกูไม่เข้าใจคือยิงแล้วสะบัดทำไม
ไม่มีอ้อมเลยอ่ะ
แต่ปืนมือมันตาย
อาตูอิ่มๆเลย
เอ้ยอยากดูขอดูมุมมอง12 12ได้ป่ะดูได้ป่ะแบบมีเสียงอะไรที่เปิดได้ป่ะเปิดได้ไหมเสียงเปิดได้ไหม
เปิดได้พี่
เอาตอนรอบชิงไอ้สุดท้ายเนี่ยสุดท้ายขอดูแล้ว
ไอ้โจ้ด่า
ที่ว่าคนอยากดู moment
ไอ้โก้ด่า
ใช่คนอยากดู moment ได้ป่ะ
เต็มบบอะเต็มบบอะ
เต็มบบอยู่แล้วตอนพวกกูแชมป์พวกกูเต็มบบ
จะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าไม่ดราม่านะเพราะว่านี่คือ moment
ก็ได้
ถูก
ดูใครก่อนดูใครก่อนดูใครก่อน
ของไหนวะ
ดูผมนะ
ของเนื้อก่อนนะ
อันนี้เพิ่งเริ่มเหรออันนี้เพิ่งเริ่มเหรอ
อันนี้เปิดปุ่มเปล่า
แล้วไม่มีเสียงอะมีขอดูเสียง
เปิดปุ่มไม่เป็นไรแล้ว
ส่วนเรา มีงานของเรา เฮียน้องแม่งเก่งจัด มันเก่งทั้งคู่เว้ยคือต้องบอกว่ามันเป็น แบบนี้คือมันเป็นแมตช์2ที่ rematch ก็คือคู่ชิงเนี่ยมันได้เจอกันไปแล้วรอบหนึ่งเว้ยถ้าพูดกันตรงๆอ่ะในรายการเนี่ย ถูกปะ คู่ชิงอ่ะมันได้เจอกันไปแล้วรอบหนึ่งก็คือตอนที่ดีเคชนะดูไว้และดูไว้ตกไปสายล่าง และดูไว้ก็กลับขึ้นมารอบชิงใหม่ แล้ว มันก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ดูไว้มันทำได้ไง ด้วยการแบบ มันชนะแค่เฉือนกันนิดเดียวอ่ะ นึกออกมามันไม่ได้ห่างกันเยอะอ่ะดีเคเขาก็เหมาะสมที่จะเป็นแชมป์เว้ย พวกเรียนมันก็เก่งพวกน้องมันก็เก่งถูกปะล่ะ มันเหมาะสมทั้งคู่อ่ะคือคู่นี้ใครเป็นแชมป์ก็ได้เว้ยแค่ มันเป็น timing ของเฮ้ย
ฆ่าคุณสกอตทำไม
ยังพูดไม่จบเลยกูตายแล้ว
ที่บ้านกด G เรียกเพื่อนเลยก็ได้นะเผื่อแบบเพื่อนลืมตัวอะไรอย่างงี้
รัวจีไปเลยรัวจีไปเลยใครอยู่ที่บ้านรัวจีไปเลย
กูโดนอุ้มช่วยกูด้วย
คุณดำได้ดูอีสปอร์ตไหมเมื่อกี้
ดูก็ดูเสร็จเพิ่งมาเนี่ย
หายใจไม่ออกกันเลยทีเดียว
เออที่แม่งมันชิบหาย
แต่มันมาก
ไอ้ตู้รวยดิอย่างงี้ ว่า
<laughs> ฆ่าตัวตายทำไมอะ โอ้แค่โดนกินนิดๆหน่อย
ดูไว้แม่งแบบแน่นอนว่ะ คนดูรู้ป่ะวันนี้ผมพิมพ์อะไรลงไปในกลุ่ม
หลังเที่ยงคืนนี้มันงานไม่ได้ใช่ป่าวะร้านอะ
คุยกับพี่ดำพิมพ์คุยกับพี่บังอะ
ตอนนี้นะ
ได้พี่
เป็นไร
บอกว่า
ใครเป็นไรวะ
คนแม่งแห่แทงดีเคทั้งเมือง มีแต่ดูไว้ที่แทงดูไว้ ผมก็เลยแล้วผมก็พิมพ์ต่อว่า คนทั้งเมืองไม่รู้หรอกว่าวันเนี้ยดูไว้อะ จะได้ทั้งเงินได้ทั้งถ้วย ดูไว้ในเมืองก็รับเงินดูไว้นอกดูไว้อีสปอร์ตรับถ้วย